信じてるものを強く引き寄せる。凍えた眼差しも守ってあげるから。
อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ กลับมาอีกครั้งกับผม Top นะฮะ หลังจากที่ไปอัด Left โฟร์ Dead นะฮะ แล้วก็นี่ตอนนี้ก็กำลังอัพเกาะร้าง อี พี สองนะ ก็มา เอ่อ ก็มาอัดกันหน่อยนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย อืม คราวนี้เห็นมีคนโพสต์นะฮะว่าให้ทำ golem นะ แล้วเขาก็บอกวิธีทำ golem มานะฮะ ก็จะมาทำให้ดูกันนะฮะ อืม สังเกตว่าตอนนี้ใส่ Texture Pack นะฮะ ไปโหลด Texture Pack มาแล้วนะ แล้วคอมตอนนี้ก็อัพเรียบร้อยแล้ว เป็น Core ทู Duo นะฮะ ก็แรงขึ้นเยอะนะฮะ วิธีทำ golem ต้องมีบล็อก iron เอ่อ สี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และแน่นอนนะครับ ต้องมี pumpkin วางในรูปบวกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ในด้านบนเนี่ยมาเห็นไหมเนี่ยเหมือนฐานรูปบวกนะแล้วเราก็เอา pumpkin เนี่ยใส่ลงไปมันก็เป็นรูปบวกนะ โดะมันก็กลายเป็น golem นะฮะ golem นะฮะนี่ฮะ หน้าตาแบบนี้นะฮะ อืม เดี๋ยว เอา texture pack ออกก่อน จะได้เห็นแบบธรรมดา อ่ะ มา นี่ ตัวจริงเป็นอย่างนี้ นี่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  หน้าตาน่ากลัวถ้าเราตีมัน ได้ยินเสียงเหมือนเราตีเหล็กนะ ไม่รู้สิ เหมือนเราตีเหล็กอะ่ะ ได้ยินไหมเนี่ยเดี๋ยวเปิดดังๆหน่อย อืม น้ำหนึ่ง ซาวเป็นร้อยหนึ่ง เนี่ย เสียงเหมือนตีเหล็กเนอะ อืม แล้วมันอึดมากนะ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว กดผิด กดผิด จะกด E อืม ถ้าเราฆ่ามันตายเราก็จะได้ไอรอนกับดอกไม้แดงออกมานะฮะ นิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่เยอะนะฮะ ไม่คุ้มกันเลย กับบล็อก iron ที่เสียไปนะฮะ บล็อก iron หนึ่งสองสามสี่ pumpkin คราวนี้ใช้ jack-o'-lantern เนี่ย วาง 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 โบ๊ะนี่ได้เหมือนกันแต่เปลือง อ่ะ เรามา เราจะมาดูกันนะว่ามันอึดขนาดไหนโดยการใช้ดาบเพชรฟาดมัน แล้วเราจะนับจำนวนครั้งที่ฟาดมันไปนะ ว่ากี่ที อ่า นับนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าทีนะดาบเพชรฟาดสิบห้าทีถึงจะตายนะเป็นอะไรที่อึดมาก นะฮะ แล้วก็มีแล้วเขาก็บอกมาอีกนะฮะว่าให้ไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี และเสก เอ็น พี ซี มา สิบห้าตัวมันจะออกมาเองนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็ไม่มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ฮะนี่มันเป็นไบโอมโล่งๆก็ช่วยไม่ได้นะฮะช่างมันนะฮะ นี่เราจะมาทดสอบกันนะว่ามัน ทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่น ไหนก่อนเลย Midnight โอ้ Midnight Rider ด้วยโอ้ไม่ใช่ แมวไม่ใช่อะ skeleton creeper slime ซอมบี้ ซอมบี้นี่ซอมบี้มาก่อนเลย ไรนี่อะไรเนี่ย villager อะไรก็ไม่รู้ช่างมัน อ่ะก่อนอื่นนะเราต้องทำ ไอ้ guardian ผู้พิทักษ์ของเราออกมาก่อนนะฮะ เอ้ย fence เสกมาทำไมเนี่ย fence ไม่ได้เรื่องฮะไม่ได้เรื่องฮะกดผิดนะ ทำกินสองอันเราจะเสกมันออกมาสองตัวนะฮะ เอ้ยไอ้นี่ไม่เกี่ยว สร้างผิดอีกแล้ว อืม โบ๊ะ นี่เราก็ขุดทิ้งนะฮะ โบ๊ะ เราก็เสกซอมไม่สิเสกไอ้นี่ออกมาก่อนนะฮะเสก เอ็น พี ซี ออกมาสักห้าตัวเดี๋ยวแล้วเราก็กินแอปเปิลทองกันก่อน เราหิว นี่เราก็เสกซอมบี้ออกมาเลยอ่ะโบ๊ะ มาแล้วซอมบี้มาแล้ว อุ้ยอู้แรงแรงแรงเห็นไหมแรงขนาดไหนอ่ะ โบ๊ะ โบ๊ะ สองทีตายนะฮะในระดับ easy เสกออกมาเยอะๆเลยบุ๊บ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  บุ๊บ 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 เรียบร้อยนะครับ เป็นอะไรที่โหดมาก โอ้ no creeper อ้าว guardian อีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย โอ้ creeper อย่าบอกนะว่า อุ้ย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 เวแล้วเวแล้ว creative mode ด่วนเลย อ่ะเฮ้ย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  อะไรเนี่ย creative mode แล้วมัน มันไอ้นี่เราได้ไงอ่ะ สงสัยเมื่อกี้นะมั้งปล่อยมันไปนะฮะ ทำการซ่อม ตอนนี้ หนึ่งจุดสองจุดสี่ ก็ออกแล้วนะฮะ ใครจะโหลดมาเล่นก็โหลดเลยนะฮะ ฟอร์ดอัปเดตนะฮะ อืม creeper โด อันนี้เราก็รู้แล้วนะว่า อืม ไอ golem นี่มันโหดมากนะฮะ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ยุ่งกับ creeper นะฮะ หรือมันกลัว creeper กันแน่ creeper เหรอ creeper เหรอ creeper I hate you ซอยหัว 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 นะฮะ แล้วก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ แล้วเราก็ปรับเป็น เพชรฟู อ่า นะฮะ เรียบร้อย ปรับเป็นตอนเช้า แล้วก็ทำการยิงมาเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสองนัดตายนะธนู อ่ะหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะสาม ตาย หนึ่ง สอง สาม อ้าว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ สิบสาม สิบสาม มาสิบกว่านัดถึงจะตายนะฮะ คิว เอ็น พี ซี ต่อนะฮะ โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะนะฮะ โบ๊ะ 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 โอ้ย ไม่โดนสักที อ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ golem นะฮะ ก็ใครอยากบ้านอยากให้บ้านปลอดภัยนะ ก็ทำซะนะฮะ ถ้าไม่ได้บ้านเป็นประตูพิสตันแบบผมก็ทำซะนะฮะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะฮะ อืม อ้าว เนื้อซอมบี้ กินไม่ได้ โบ๊ะ โยนทิ้ง บ้านผมมันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย มีทางลับใต้บ้าน โอ้ย ของกินเหลือแหล่เลยอะ แตงโมเยอะแยะเลย พัมกินเยอะแยะเลย ชูการ์เคนเยอะแยะเลย ขนมปังเยอะแยะเลย เอ้ย ไม่ใช่ขนมปังดิ ไอ้วีดข้าวนะฮะ เยอะแยะเลย อืม แล้วก็ไม่มีอะไรมั้ง เดี๋ยว ช่วงนี้ก็กำลังคิดว่าจะซื้อเกมมารีวิวเพิ่มนะฮะ อืม Left four Dead รู้สึกมันมีปัญหานะ Left four Dead เนี่ยมีปัญหานะ ถ้าถามว่าปัญหาอะไร ก็คือว่าเสียงมันไม่ตรงกับภาพ ไอคลิปแรกกับคลิปวิ่งควายนั่นก็หาวิธีทำตั้งนานนะฮะ กว่ามันจะตรงกับภาพได้ ก็มันไม่รู้อ่ะทำทำไปมันก็ได้อยู่ดีมันก็ได้เองอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะฮะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเสียงมันไม่ตรงกับภาพก็ไม่รู้ แต่ว่าก็มันมีปัญหาตรงเนี้ยฮะ ก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยคิดว่า จะซื้อเกมอื่นมารีวิวซะ อืมพิสตันสี่คูณสี่ แล้วตอนนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันใหม่นะ หมาย ถ้าถามว่าเอาชีวิตรอดกันใหม่หมายถึงยังไง ก็คือนี่ฮะ map ที่สามนะฮะ คือผม generate map เล่นๆแล้วมันได้เนี่ยฮะ โอ้พระเจ้าจอมันยอดมากเลยอ่ะ นี่คือ biome ป่าใหม่ไงฮะ biome jungle นะฮะ ก็จะมาเล่นกันนะฮะ มาเอาตัวรอดใน biome นี้กันนะฮะ เถาวัลย์ปีนได้อย่างที่บอกนะฮะ และหืมอะไรเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ biome นี้ใครเออไม่ใช่อ่ะ ก็คือไม่รู้อ่ะฮะ ว่าไอ biome เนี่ยอ่า